ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงชาวลัคนาและราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะ วันที่ทำคลิปนี้วันที่สามนะคะ ก็จะเลยต้นเดือนมาแค่ไม่กี่วันนะ ยังให้อภัยกันอยู่นะจ๊ะ <laughs> ชาวเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม หรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะ ชาวเมษความรักการเงินการงานสุขภาพโชคลาภในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเช่นไร อ่า มารับชมกันเลยจ้านะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ อ่า แม่หมอก็ได้ทำการไหว้ครูแล้วก็จับไพ่ไปแล้วเนาะ จับไพ่จับไพ่ไปแล้วนะคะ อ่า สับเพิ่มเล็กน้อย เออ เรามาจับกันสดๆนะจ๊ะ นี่เรามาจับกันสดๆจากไพ่หนึ่งกองนี้นะคะ ความรักการเงินการงานสุขภาพโชคลาภชาวราศีเมษ หรือผู้ที่เกิด สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาอาจจะตรงกับเมษบางท่าน หรืออาจจะตรงแค่บางเรื่อง และไม่ตรงเป็นบางเรื่องนะ อ่า ใบแรกของชาวราศีเมษจ้า อ่า สี่ถ้วย ไม่พออกพอใจอะไรนะ ไม่พอใจใคร อ่า เมษบางท่านงอนคนรักนะ น้อยใจคนรัก น้อยใจแฟน น้อยใจญาติ น้อยใจพี่ น้อยใจน้อง น้อยใจคนที่คุณแคร์ คุณแคร์นั่นแหละนะ หรือบางคนถ้ายังไม่มีความรัก คนที่เข้ามานี่ยังไม่ถูกใจค่ะ เลือกอยู่ค่ะนะ แต่บางคนน้อยใจตัวเองจ้ะ น้อยใจตัวเองเหลืออนาถนะ น้อยใจตัวเองที่อะไร ที่ยังไม่มีแฟนกับเขาสักทีนะจ๊ะ <laughs> นะฮะ อ่า ใบที่สองของชาวราศีเมษรู้สึกว่าใบนี้ก็อยากจะออกนะจ๊ะ เออ อ่า ชาวราศีเมษไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะ ใครที่มีแฟนอยู่ต่างชาติต่างแดนต่างภาษา แฟนอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาคุยกับคุณนะคะเนอะแฟนใครบางคนอาจจะได้แฟนไทยนั่นแหละทำงานเมืองนอก บางคนอาจจะได้แฟนเมืองนอกเลยนะคะ นะ ความ ความห่างไกลกันระวังนะ ระวังความรักจะมีรักแทรกรักซ้อน มือที่สามนะคะ หรือตัวคุณเองนั่นแหละนะ ระวังใจไว้ให้ดี บางทีความห่างไกลกับแฟน แฟนทำงานไม่มีเวลาใส่ใจนะ ชาวเมษก็เลยนะ อ่า หาคนคุย ไม่เอานะ ชาวเมษจ๋า นะคะ อ่า ใบที่สามของชาวราศีเมษจ้ะ สิบเหรียญจ้าในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยไม่ใช่ในตำแหน่งบ้านหรอกอันนี้เอ่อเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่อยู่ในแวดวงครอบครัวคุณนะใช่สิบเหรียญเนี่ยนะคุณได้รับมรดกมาหรือยังชาวเมษนะได้รับแบ่งทรัพย์สมบัติหรือเปล่ามาหรือยังหรือครอบครัวบางครอบครัวเนี่ยชาวเมษเนี่ยต้องการซื้อขายที่ดินนะต้องขายต้องการขายที่ดินซื้อที่ดิน หรือทำธุรกรรมเกี่ยวกับวงการที่ดินเนี่ยนะบางคนจะเอาไปเข้าแบงก์บางคนจะขายนะบางคนจะขายฝากบางคนจะไปติดต่อธุรกรรมเพื่อมาสร้างบ้านสร้างเรือนนะ อ่าไพ่ในตำแหน่งคนรักของชาวราศีเมษอ่าได้ไพ่ราศีเมษ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ต่างชาติต่างภาษาและเป็นไพ่ประจำราศีเมษ นะชาวเมษที่มีคู่ต่างแดนมีแฟนต่างชาติ ใช่ตัวตนของคุณเลยนะอ่าบางคนมีแฟนไทยก็จะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่การเอ่อคนอายุมากกว่าค่ะนะแต่ถ้าเป็นต่างชาติ ไพ่จักรพรรดิหมายถึงต่างชาติต่างแดนน้อยอายุมากหรือน้อยไม่จำเป็นค่ะ อดีตที่ผ่านมาหรือฐานดวงชาวเมษเนี่ยเป็นคนที่ขยันขันแข็ง ในเรื่องของการงานค่ะนะค้าขายดีมีกำไรนะใครที่มีกิจการส่วนตัวนะใครที่มีงานประจำนะงานจะเยอะช่วงนี้ โอ ที จะมากค่ะนะใครที่เป็นช่างรับเหมาอะไรต่างๆนะจะมีงานเข้ามาเยอะเลยนะอ่าในอดีตนะอ่าดูในอนาคตสิ มีเปล่า อ่าไพ่หนึ่งดาบในอนาคตนะจ๊ะหนึ่งดาบเนี่ย เมื่อโยงกันกับ สิบเหรียญนะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับแบ่งมรดกนะแต่ในบางท่านมีเกณฑ์จะได้หย่าจากแฟนก็เช่นเดียวกันนะหย่าจากคู่เก่าเออเพื่อเพื่อ เพื่ออนาคตเพื่อที่จะมีคนใหม่เข้ามานะชาวเมษอืม อ่าความคิดภายในใจได้ไพ่เจ็ดถ้วยฝันอะไรหรือเปล่านะจ๊ะฝันอะไรมาหรือยังนะเป็นไพ่แห่งความฝันบางคนก็ฝันจริงๆบางคนก็ฝันเฟื่องจ้า ตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยวุ่นวายนะวุ่นวายสับสนใครที่มีญาติเยอะ ระวังนะขัดแย้งกันเองจ้ะนะ วุ่นวายเรื่องของอะไรทรัพย์มรดกแบ่งกันไม่ลงตัวค่ะชาวเมษขานะแบ่งกันลงไม่ลงตัวมันจะต้องมีเศษเสี้ยวเออ อ่า สิ่งที่มุ่งหวังของคุณนะระวังนะห้าดาบและ ห้าไม้เท้าเนี่ยมีเกณฑ์การขัดแย้งรุนแรงกับคน ใกล้ตัวนะคนในครอบครัวก็ได้นะหรือในสายงานก็ดีนะคะเออ ขัดแย้งอะไม่ดีหรอกอืมนะจ๊ะ ใบที่สิบจ้า เออเขาบอกว่า ถ้าขัดแย้งใดๆก็ให้หันหน้าเข้ามาคุยกันนะเออหกถ้วยนะจ๊ะมนุษยสัมพันธ์จะทำให้งานเดินนะจ๊ะแต่ถ้าสัมพันธภาพเสีย นะฮะเกิดการขัดแย้งกันในองค์กรงานก็จะไม่เดินนะจ๊ะชาวเมษนะ อ่า ไพ่ขยายคู่ครองคนรักค่ะใบที่สิบเอ็ดจ้ะ นะ นะตอนนี้นะ ตอนนี้ชาวเมษอ่ะ นะ มีรายจ่าย คนรักของคุณก็มีรายจ่ายเยอะมีคนมาขอความช่วยเหลือนะคะ มีคนมาขอความช่วยเหลือคนรักของชาวเมษและราศีเมษเองนะมีคนมาขอหยิบขอยืม เรื่องการเงินนะอ่าอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะ ให้แล้วจะได้ยากนี่ไงต้องทวงถาม ต้องทวงถามหรือต้องมีคดีความกันนะจ๊ะ อ่าใบสุดท้ายนะไพ่ขยายการงานการเงิน นะฮะ การงานนะการงานจะมีเข้ามาเยอะนะเออขอให้คุณมุ่งมั่นทุ่มเทกับการทำงานนะจะมีสิ่งดีๆตามมานะคะชาวเมษ นะคะ อ่าสรุปนะดวงของคุณนะชาวเมษน่ะคนกรณีคนที่มีแฟนจะมีเกณฑ์การผิดใจกับคนรักนะคะกรณีคนที่ไม่มีคู่คุณกำลังจะเลือกคู่นะคะจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกนะ อ่า ชาวเมษมีสิทธิ์ที่จะมีชาวต่างชาติเข้ามาพัวพันในดวงชะตานะแต่คุณยังไม่เลือกตอนนี้หรอกนะคะอ่าแล้วมีเกณฑ์จะได้แบ่งทรัพย์มรดกระวังความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นในที่ทำงานและในบ้านของคุณนะคะอ่า นะระวังความรักมีมือที่สามหรือคุณมีมือที่สามนะจ๊ะนะระวังความขัดแย้งต่างๆนะอ่าสีเสริมดวงได้แก่สีแดงแดงเลือดหมูสีม่วงนะคะ เอ่อสุขภาพระวังการ ไปหาหมอฉีดยาผ่าตัดนะจ๊ะอืมระวังสุขภาพนิดนึงนะคะ แล้วก็พวกกระดูกนะสำหรับโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะให้ให้ระวังปัญหาเรื่องของกระดูก กระดูกพรุนกระดูกเสื่อมนะคะ นะแล้วก็ช่วงนี้จะมีอุปสรรคในชีวิตเข้ามา ค่อนข้างมากนะชาวเมษขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะ ดวงชะตามีไพ่การเงินที่รออยู่ในตำแหน่งอนาคต มากนะคะ ชาวเมษนะถ้าช่วงนี้รู้สึกว่าเงินขาดมือ นะไปปลายเดือนหรือกลางกลางเดือนไปแล้วนะชาวเมษจะ มีเรื่องของสถานการณ์การเงินที่ดีเข้ามานะคะ อ่า นี่ค่ะดวงชะตาคุณมีไพ่เจ็ดเหรียญและสิบเหรียญสิ่งที่คุณรอคอยนะจะมาในไม่ช้านะจ๊ะชาวเมษขา อ่า เลขหน้าไพ่สีเสริมดวงบอกไปแล้วเนาะ เอ่อสุขภาพบอกไปแล้วนะ เลขหน้าไพ่ของคุณนะสี่เจ็ดหกนะ สี่เจ็ดหกสี่ หนึ่งเจ็ดนะสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะ เจ็ดหก และห้าห้าค่ะ นะคะอ่าชาวเมษนะ ขอให้โชคดีนะขอบคุณชาวราศีเมษและทุกราศีที่มาฟังเผื่อชาวราศีเมษนะคะอ่าสำหรับ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะ แอด ไอ ดี ไลน์ สี่สามเก้าเก้า เอ็น เอ นะค่าครูแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะ เวลาในการดูสี่สิบนาทีด้วยกันนะคะคุ้มค่ามากนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัว ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ